สวัสดีครับ วิถีบ้านเฮาคือเก่าครับ มื้อนี้พามายามเบิ่งแงบครับ ตามสไตล์วิถีบ้านเฮาเช้าๆ ครับ ใส่ไว้ในนี่ครับ คลองน้ำข้างๆ นาครับ มาเบิ่งว่าสิหมานบ่ อ่ะ มาเบิ่งกันเลย หลังที่หนึ่งครับพี่น้อง โอ้ ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ ถืก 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 นี่ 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 พี่น้อง ได้อยู่ ได้อยู่ หลังแรกครับ หมาน หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้ม นี่ครับพี่น้อง กออบกบ นี่ครับ กบ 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 ตามเบิ่งหลังต่อไปครับ หลังที่สองครับ ใส่ไว้ทุ่งนา โอ้โห ว่าสิปานใด หมานบ่ หลังที่สอง โอ้โห พี่น้อง กบใหญ่ กบใหญ่ นี่ พี่แล้ว พี่แล้ว สามโตครับ หลังนี้สามโต จ๊ะ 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 หมาน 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 อื้อ หลังนี้ อันเนี้ย สามโตครับพี่น้อง เอ้ย เบิ่ง เต็มแงบอันเนี้ย สามโตครับ สามโต มันหมานมื้อนี้ มันหมาน มันหมาน สามโตครับหลังนี้ เอาละ ตามด้วยหลังที่สามครับ ยังไม่พลาดครับ ยังไม่พลาด ถืกบ่หลังนี้ โอ้ อันนี้ หลังต่อไป หลังที่สี่ครับ โอ้ น้ำแห้งแล้วนี่ ถืกบ่น้อง น้ำแห้งครับพี่น้อง น้ำแห้ง น้ำแห้ง โอ้ พลาดครับ โอ้ ได้ครับ ได้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง แต่บ่ถืก ถืกอยู่ครับ กบ นี่ครับ กบน้อยหนึ่งตัว ดูหลังที่เจ็ดครับ เอาละครับ มีแต้มครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เต้นช้าๆ เลย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ กบใหญ่ กบใหญ่ หลังที่เจ็ด หนึ่งแต้มครับนี่ กบใหญ่ ไซโล นี่ครับเบิ่ง เห็นไหมครับนี่ กบ กบ